wsn clinic สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการประคบเย็นและประคบอุ่นหลังการเสริมหน้าผากนะคะ ช่วง 5 วันแรกนะคะ เราจะประคบเย็นก่อนนะคะ เพื่อช่วยลดการบวมของแผลนะคะ โดยการนำแผ่นเจลนะคะ ไปแช่เย็นให้เย็นจัดนะคะ หลังจากนั้นก็ให้นำกระดาษทิชชู่บางๆมารองที่แผ่นเจลนะคะ เราก็จะเริ่มประคบเย็นนะคะ ที่บริเวณหน้าผากนะคะ แล้วก็รอบๆหน้าผากได้เลยนะคะ เราจะแช่ทิ้งไว้ประมาณสัก 2-3 นาที แล้วก็ให้ย้ายตำแหน่งนะคะ ระยะเวลาในการประคบนะคะ เราจะประคบที่ 5 วันแรกนะคะ เพราะว่ามันจะอยู่ในช่วงที่จะมีอาการบวมนะคะ พอครบ 5 วันนะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็นประคบอุ่นต่อนะคะ การประคบอุ่นก็ให้นำแผ่นเจลนะคะ ไม่ต้องไปแช่ช่องฟรีซนะคะ ให้นำลงไปแช่ในน้ำอุ่นที่ไม่ใช่น้ำร้อนจัดนะคะ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมนะคะ ให้นำกระดาษทิชชู่นะคะ มารองนะคะ แล้วก็ประคบที่หน้าผาก แล้วก็บริเวณรอบหน้าผากได้เลยนะคะ เราจะประคบอุ่นต่ออีก 5 วันนะคะ เพื่อช่วยลดอาการช้ำเขียวช้ำของแผลนะคะ ของบริเวณหน้าผากนะคะ หากใครนะคะที่ไปฉีดพวกฟิลเลอร์สารเหลวมา หรือว่าโบท็อกนะคะ ก่อนที่จะศัลยกรรมนะคะ เราห้ามประคบอุ่นเด็ดขาดนะคะ ให้ประคบแต่ประคบเย็นนะคะ ค่ะสำหรับการประคบเย็นแล้วก็ประคบอุ่นหลังการเสริมหน้าผากก็มีเพียงเท่านี้นะคะ หากท่านไหนมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ให้ทักที่ WSN clinic เพจหลักได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ